ครับนักศึกษาครับ เราก็ มาดูเทคนิคการวิเคราะห์ข้อสอบอีกสัก 5 ข้อนะครับ ตั้งแต่ข้อ 26 ถึงข้อ 30 นะครับ ในข้อ 26 ดูตาม อาจารย์เลยนะครับ พยาบาลวิชาชีพเป็นกรรมการสภาการพยาบาลมาครบ 2 วาระ เมื่อเดือนมกราคม 2559 เดือนกุมภาพันธ์ ได้รับเลือกให้เป็นนายกสมาคมการพยาบาลแห่งประเทศไทย สามารถเป็นกรรมการสภาการพยาบาลได้หรือไม่ นะครับ 1 ได้เพราะตำแหน่งนายกสมาคมการพยาบาลแห่งประเทศไทยเป็นกรรมการโดยตำแหน่ง 2 ไม่ได้เพราะเป็นกรรมการครบ 2 วาระแล้ว 3 ไม่ได้เพราะไม่ได้รับเลือกตั้งและแต่งตั้งให้เป็นกรรมการสภาการพยาบาลอีก 4 เป็นได้เพราะมีระยะเวลาว่างจากการเป็นกรรมการมา 3 ปีแล้ว ในข้อนี้เนี่ยถ้าเราดูตามพระราชบัญญัติวิชาชีพการพยาบาลและการผดุงครรภ์ นะครับ ในมาตรา 19 ก็บอกว่า กรรมการที่มาจากการแต่งตั้งและเลือกตั้งนะครับ จะเป็นกรรมการเกิน 2 วาระติดต่อกันไม่ได้ หมายความว่า ในวาระแรกเนี่ยนะครับ สมมุติเป็นวาระแรกมาแล้วกี่ปีก็ตามนะครับ อาจจะเป็นมา 2 ปี 3 ปี <coughs> พอครบวาระนี้เสร็จ แล้วก็มาเป็นวาระที่ 2 ต่ออีกนะครับ สมมุติว่าปีที่ 1 ถึงปีที่ 4 ได้เป็น พอ อาจจะมาจากการเลือกตั้ง พอปีที่ 5 ถึงปีที่ 8 ก็ได้เป็นอีก โดยอาจจะมาจากการแต่งตั้งนะครับ เมื่อครบ 8 ปีแล้วเนี่ยจะมาเป็นต่อในวาระที่ 3 ซึ่งเป็นวาระที่ปีที่ 9 ถึง 12 เนี่ยเป็นไม่ได้นะครับ นะเพราะถือว่าเป็นเกิน 2 สมัยติดต่อกัน ทีนี้ เรามาดูในข้อ 26 ครับ พยาบาลวิชาชีพเป็นกรรมการสภาการพยาบาลมาครบ 2 วาระ แสดงว่า 2 วาระนี่คือ วาระแรกเนี่ย 4 ปีนะครับ ซึ่งเขาอาจจะเป็นแค่กี่ปีก็ได้นะครับ เช่นเขาอาจจะได้รับการแต่งตั้งมาตอนปีที่ 3 นะครับ เขาก็เป็นได้ 2 ปี ก็ครบวาระแรกนะครับ แสดงว่าวาระแรกก็เป็นได้ 2 ปี แล้วต่อมาเราก็ลงเลือกตั้งอย่างเงี้ย แล้วเขาได้เป็นวาระที่ 2 เขาเป็นได้ 4 ปี นะครับ ถ้าลักษณะอย่างเงี้ยก็ถือว่าเกินเป็น 2 วาระติดต่อกันแล้ว คือติดกันวาระติดกันนะครับ ก็จะเป็นวาระที่ 3 ไม่ได้ เผอิญว่าพยาบาลวิชาชีพคนนี้เป็นมาครบ 2 วาระแล้ว ถ้าดูแล้วเนี่ยเป็นต่อไม่ได้ นะครับ เผอิญว่าในเดือนมกราปี 59 เดือนกุมภาพันธ์ซึ่งครบวาระแล้วเนี่ย ปรากฏว่าแกได้รับเลือกให้เป็นนายกสมาคมการพยาบาลแห่งประเทศไทย ทีนี้เราก็ต้องไปดูมาตรา 14 ครับ ในมาตรา 14 เนี่ยเขาบอกว่ากรรมการสภาการพยาบาลเนี่ย นะครับ มีอยู่คนหนึ่ง ที่ใครได้เป็นคนนี้เนี่ยก็ถือว่าเป็นกรรมการสภาการพยาบาลเลย นั่นคือนายกสมาคมการพยาบาลแห่งประเทศไทย เพราะฉะนั้นใครก็ได้ครับถ้ามาเป็นนายกสมาคมการพยาบาลแห่งประเทศไทยคนนั้นจะได้เป็นกรรมการสภาการพยาบาลโดยอัตโนมัติ นะครับโดยอัตโนมัติ ทีนี้ พยาบาลคนนี้ก็เป็นมาครบ2วาระ แล้วก็ได้เป็นนายกสมาคมการพยาบาลแห่งประเทศไทยถามว่าต้องห้ามตามมาตรา 19 หรือไม่นะครับ ทีนี้นักศึกษาก็ต้องไปดูมาตรา 19 มาตรา 19 บอกว่า พยาบาลโทษกรรมการที่มาโดยการแต่งตั้ง และเลือกตั้งนะครับ จะเป็นเกิน2สมัยติดต่อกันไม่ได้ นะครับแต่ นายกสมาคมการพยาบาลแห่งประเทศไทยไม่ใช่ กรรมการที่มาจากการแต่งตั้งและมาจากการเลือกตั้ง แต่เป็นคนที่มาโดยตำแหน่งนะครับเป็นคนที่มาโดยตำแหน่งเพราะฉะนั้นจึงไม่ได้อยู่ในบังคับของมาตรา 19 สรุป ในกรณีของนายกสมาคมการพยาบาลแห่งประเทศไทยเนี่ยจะเอามาใช้กับมาตรา 19 ไม่ได้ ตราบใดที่แกได้เป็นนายกสมาคมใครก็ตามนะครับจะเป็นนายกนายขอจะเป็นใครก็ได้ครับถ้าได้เป็นนายกสมาคมการพยาบาลแห่งประเทศไทยคนนั้นก็จะได้เป็นกรรมการสภาการพยาบาล โดยตำแหน่งนะครับ เพราะฉะนั้น ถ้าคำตอบก็คือว่าสามารถเป็นกรรมการสภาการพยาบาลได้หรือไม่ คำตอบที่ถูกคือข้อ1ครับเป็นได้เพราะ ตำแหน่งนายกสมาคมการพยาบาลแห่งประเทศไทยเป็นกรรมการโดยตำแหน่ง ไม่ใช่กรรมการที่มาจากการแต่งตั้งหรือจากการเลือกตั้งตามมาตรา 19 จึงไม่อยู่ ภายใต้มาตรา 19 นะครับ ตรงนี้นักศึกษาสามารถไปดูได้ ในคลิปที่อยู่ในช่อง YouTube ติวกฎหมายพยาบาลนะครับอาจารย์อธิบายไว้ละเอียดเลยนะครับ นะในเรื่องของนายกสมาคมการพยาบาลนะครับไปดูนะครับ ต่อไปข้อ 27 ครับ <coughs> ผู้ป่วยอายุ 16 ปี ติดเชื้อในกระแสเลือดจากการทำแท้งเถื่อนนะครับ มารดาไม่ทราบว่าตั้งครรภ์ ด้านพยาบาลบอกกับมารดาของผู้ป่วยจะผิดอาญาหรือไม่ ทีนี้เมื่อเราเห็นคำถามอย่างนี้ครับก่อนอื่นเนี่ยถ้าเราเห็นคำถามว่าจะผิดอาญาหรือไม่ แวบแรกเลยที่นักศึกษาจะต้องคำนึงก็คือว่า ถ้ามันจะผิดอาญา มันมีข้อหาอะไรที่ใกล้เคียงที่สุด นะครับ ก็ดูเราเห็นว่าพยาบาลบอกกับมารดาของผู้ป่วย เพราะฉะนั้นความผิดอาญาที่น่าจะเกี่ยวข้องกับข้อ 27 ก็คือความผิดฐานเปิดเผยความลับตามประมวลกฎหมายอาญามาตรา 323 นะครับผู้ใดเป็นผู้ประกอบวิชาชีพนะครับแล้วก็ล่วงรู้ความลับที่ได้มาจากการประกอบวิชาชีพแล้วก็เปิดเผยความลับนั้นโดยประการที่น่าจะเกิดความเสียหายแก่ผู้หนึ่งผู้ใดนะครับ อาจารย์เน้นย้ำคำว่าน่าจะเกิดความเสียหายแก่ผู้หนึ่งผู้ใด ในมาตรา 323 นี่หมายความว่า ให้นักศึกษาจำไว้เลยครับแม้ไม่เกิดความเสียหายใดๆเลยแต่น่าจะเกิดก็มีความผิดตามมาตรา 323 แล้วนะครับเอาล่ะโอเค ทีนี้พอเรามาดูได้อย่างนี้เสร็จ แสดงว่า ต้องมาบอกก่อนว่า พยาบาลบอกกับมารดาผู้ป่วยเนี่ยเป็นการบอกเรื่องอะไร บอกว่าติดเชื้อในกระแสเลือดจากการทำแท้ง นะครับ แล้วก็บอกว่าตั้งครรภ์ นะครับตั้งครรภ์แล้วก็ติดเชื้อในกระแสเลือดจากการทำแท้งเถื่อน อาจจะไม่ได้บอกว่าทำแท้งเถื่อนก็ได้ครับบอกว่าตั้งครรภ์แล้วก็ติดเชื้อในกระแสเลือดจากการทำแท้ง ถามว่าตรงนี้เป็นเรื่องความลับของผู้ป่วยหรือเปล่า เป็นครับ เพราะว่ามันเป็นเรื่องเกี่ยวกับเนื้อตัวร่างกายของคนไข้นะครับเกี่ยวกับพยาธิสภาพของคนไข้อันนี้เป็นความลับของคนไข้แน่นอนนะครับ 2ความลับนี้ พยาบาลรู้มาได้จากไหนก็รู้มาจากการประกอบวิชาชีพ เห็นไหมครับเข้าองค์ประกอบครบแล้วนะ ได้มาจากการประกอบวิชาชีพเพราะว่าคนนี้เป็นผู้ป่วยไงแล้วพยาบาลเป็นผู้ดูแลรักษาเพราะฉะนั้นสิ่งที่เขารู้มาเขารู้มาจากการประกอบวิชาชีพ ปัญหาคือว่า แล้วพยาบาลไปบอกกับมารดาของผู้ป่วยจะผิดอาญาหรือไม่ นะครับ ความผิดในทางอาญาเนี่ย ที่จะผิดฐานเปิดเผยความลับผู้ป่วยเนี่ย ก็คือคำว่าเปิดเผยความลับนี่คือไปเปิดเผยความลับกับคนอื่นนะครับที่ไม่ใช่ตัวผู้ป่วย นะอย่างเช่นไปเปิดเผยกับเพื่อนของผู้ป่วยอย่างเงี้ย ไปเปิดเผยกับ พยาบาลคนอื่นที่ร่วม วิชาชีพเดียวกันแต่ว่าอาจจะเขาไม่ได้เกี่ยวข้องกับคนไข้รายนี้แล้วเราไปเปิดเผยให้เขาฟังไปเล่าให้เขาฟังในหมู่เพื่อนฝูงว่า อะไรอย่างเงี้ยอย่างนั้นไม่ได้นะครับแต่เคสนี้เนื่องจากว่าผู้ป่วยอายุ 16 ปีนะครับยังไม่บรรลุนิติภาวะถือว่าเป็นผู้เยาว์เพราะฉะนั้น เวลาผู้ป่วยจะทำอะไรเนี่ยจะรับการรักษาอะไรเนี่ยความยินยอมเนี่ยต้องอยู่ที่แม่อยู่ที่บิดามารดานะครับ เพราะฉะนั้น การที่ความยินยอมในการรักษาอยู่ที่แม่การที่พยาบาลบอกกับแม่ ก็จึงไม่ถือว่าเป็นการเปิดเผยความลับของผู้ป่วย เพราะบอกกับคนที่เขามีสิทธิ์ที่จะตัดสินให้ความยินยอมในการรักษาผู้ป่วย นะครับ คำตอบที่ถูกก็คือไม่ผิดเพราะบอกข้อมูลกับผู้แทนโดยชอบธรรม <coughs> ถามว่าทำไมไม่ใช่ข้อ 4 ข้อ 4 มันก็ถูกแต่มันไม่ตรงคำถามเขาถามว่าผิดหรือไม่ จะผิดอาญาหรือไม่ ไม่ผิดเพราะบอกข้อมูลกับผู้แทนโดยชอบธรรม แต่ข้อ 4 เนี่ยเขาไม่ได้ถามประเด็นว่า ต้องรับรองอะไรหรือไม่นะครับ แล้วก็เกี่ยวกับการรับรองก็ไม่ได้ถามเพราะฉะนั้นถ้าเราไปตอบข้อ 4 มันถูกแต่ไม่ตรงคำถามเพราะฉะนั้นนักศึกษาต้องสังเกตให้ดีนะครับว่า ตอบอ่ะ คำตอบหน้าถูกแต่เหตุผลน่ะต้องให้ตรงกับคำถามด้วย นะครับเป็นไงบ้างครับข้อ27เราได้หลักคิดอะไรบ้าง แต่ข้อ27นี่มันจะต่างกันนะครับถ้าเกิดว่า ผู้ป่วยคนนี้ บรรลุนิติภาวะแล้ว นะครับ บรรลุนิติภาวะแล้วอย่างเงี้ย สมมติอย่างเช่นผู้ป่วยอายุ17ปีแล้วแล้วก็แต่งงานจดทะเบียนสมรสกับสามีแล้วอย่างเงี้ย การที่ไปบอกกับแม่ก็ผิดได้นะครับเพราะว่าเขาบรรลุนิติภาวะแล้วมันไม่จำเป็นต้องไปบอกกับคนอื่นแล้ว นะครับถ้าจะบอกก็ต้องให้เจ้าตัวเขายินยอมก่อนอย่างนี้เป็นต้นนะครับ <coughs> เป็นไงบ้างครับต่อไปไปข้อ28นะครับ พยาบาลวิชาชีพถูกศาลพิพากษาปรับเป็นเงิน 1,500 บาท เป็นโทษฐานความผิดตามพระราชบัญญัติวิชาชีพในเรื่องใดอันนี้เป็นเรื่องความจำเลยครับแล้วก็ จริงๆแล้วเนี่ย จะบอกว่ายังไงอ่ะ คือในพระราชบัญญัติวิชาชีพเนี่ยมีอยู่มาตราเดียวครับที่มีโทษ ปรับมากกว่าเงิน 1,000 บาท คือประกอบวิชาชีพคือไม่ได้เป็นผู้ประกอบวิชาชีพ หรือไม่มีใบอนุญาตประกอบวิชาชีพ แล้วไปประกอบวิชาชีพโดยไม่ได้รับอนุญาต นะครับ อันนี้มีความผิดตามมาตรา 27 ต้องลงโทษจำคุกตามมาตรา 46 คือจำคุกไม่เกิน 2 ปีหรือปรับไม่เกิน 20,000 บาท กับ อีกมาตราหนึ่งคือมาตรา 43 ในมาตรา 43 เนี่ยเขาบอกว่า พยาบาลคนที่อยู่ระหว่างถูกพักใช้หรือถูกเพิกถอนใบอนุญาตเนี่ยถ้าจะไปประกอบวิชาชีพอีกในระหว่างที่ถูกพักใช้หรือถูกเพิกถอนใบอนุญาตเนี่ยจะมีความผิดเช่นเดียวกับมาตรา 27 นะครับ เพราะฉะนั้นก็จะต้องถูกลงโทษตามมาตรา 46 เช่นเดียวกัน คือต้องโทษจำคุกไม่เกิน 2 ปีหรือปรับไม่เกิน 20,000 บาทนะครับ ทีนี้ แล้ว ไอ้ข้อนี้มันปรับ 1,500 บาทถ้าเราดูนะครับ ข้อ 1 ขัดขวางการตรวจค้นของพนักงานเจ้าหน้าที่ โทษจำคุกไม่เกิน 1 เดือนปรับไม่เกิน 1,000 บาท นะครับ ไม่ส่งคืนใบอนุญาตหลังลาออกจากสมาชิกสามัญ ก็ปรับไม่เกิน 1,000 บาท ไม่มาให้ปากคำตามที่คณะอนุกรรมการสอบสวนแจ้งก็ปรับไม่เกิน 1,000 บาท ข้อ 1 ข้อ 2 ข้อ 3 เนี่ยปรับไม่เกิน 1,000 บาททั้งสิ้น มีอยู่มาตราเดียวเท่านั้นที่ปรับ คือในพระราชบัญญัติวิชาชีพเนี่ยมีอยู่มาตราเดียวเท่านั้นครับที่ปรับเกิน 1,000 บาท คือมาตรา 46 นะครับ มาตรา 46 ก็คือปรับไม่เกิน 20,000 บาท ซึ่งปรับ 1,500 บาทเนี่ยมันก็ไม่เกิน 20,000 บาท เพราะฉะนั้นคำตอบที่ถูกคือข้อ 4 นะครับ ในเรื่องนี้เฉพาะข้อนี้นะครับนักศึกษาอยากอาจจะไปทบทวนโดยการเวลาอาจารย์พูดไปเนี่ยเอามาตรามาเปิด นะครับ ส่วนมาตราข้อ 1 ข้อ 2 ข้อ 3 นี่ก็อยู่มาตราหลังๆของพระราชบัญญัติวิชาชีพนักศึกษาก็สามารถไปเปิดดูได้ นะครับ <coughs> ข้อ 29 ครับ นางจิตอายุ 38 ปี ตั้งครรภ์ครั้งที่ 2 นะครับ โดยมีประวัติบุตรคนแรกพิการทางสมองเกิดภาวะเครียดรุนแรงในครรภ์ แพทย์เจ้าของไข้และจิตแพทย์ลงความเห็นว่าควรยุติการตั้งครรภ์ พยาบาลได้รับมอบหมายให้ช่วยแพทย์ พยาบาลต้องรับผิดทางอาญาหรือไม่ อันเนี้ยพอรับผิดทางอาญาหรือไม่ เห็นไหมครับ นักศึกษาก็ต้องไปดูว่าการรับผิดทางอาญาเนี่ย ถ้ามันเกี่ยวกับข้อ 29 เนี่ย มันควรจะเป็นเรื่องอะไรนะครับ ถ้าเราไปดูมันก็เป็นเรื่องการทำแท้ง การทำแท้งบัญญัติอยู่ในประมวลกฎหมายอาญาตั้งแต่มาตรา 301 ถึงมาตรา 305 นะครับ ในมาตรา 305 ก็บอกว่า <coughs> เป็นข้อยกเว้นให้ทำแท้งได้นะครับ คือคนที่จะทำแท้งได้คือแพทย์เท่านั้นครับ พยาบาลทำแท้งไม่ได้ แพทย์จะทำแท้งได้ในกรณีที่เป็น ปัญหาเกี่ยวกับสุขภาพของหญิง หรือหญิงคนที่ท้องเนี่ยท้องเพราะถูกข่มขืน ให้อย่างเงี้ยหมอทำแท้งให้ได้ นะครับ ทีนี้เราก็มาดูว่าเคสเนี้ย แพทย์เจ้าของไข้และจิตแพทย์ลงความเห็นแล้วว่าควรยุติการตั้งครรภ์ อันนี้มันไปสอดคล้องกับ ประกาศของแพทยสภาปี 2548 นะครับ ปกติแล้วเนี่ยการทำแท้งเพื่อสุขภาพของหญิงนั้นน่ะ ถ้าเราเห็นชัดๆก็คือเพื่อสุขภาพกายนะครับ เช่นในกรณีที่ ผู้หญิงที่ท้องเนี่ยเป็นโรคหัวใจ เป็นมะเร็งระยะสุดท้ายที่จะต้องฉายคีโม แต่พอฉายคีโมเข้าไปแล้วเนี่ยมันก็กระทบกับลูกในครรภ์ แต่ถ้าไม่ฉายคีโม แม่ก็จะตาย กรณีอย่างเงี้ย มันเป็นเรื่องสุขภาพทางกาย เพื่อสุขภาพของหญิงนั้น อย่างเงี้ยทำแท้งได้ แต่สุขภาพจิตเนี่ย การมีปัญหาเรื่องสุขภาพจิตจะทำแท้งได้หรือไม่เนี่ยก็ไปดูประกาศกระทรวงประกาศของแพทยสภาปี 2548 ครับ เขาบอกว่าในกรณีที่ แพทย์ จะ ทำแท้งให้กับหญิงที่มีปัญหาทางด้านสุขภาพจิตเนี่ย 1 จะต้องมีหมอคนหนึ่งเป็นคนตรวจว่าให้ทำแท้งได้ และ คนที่ทำแท้งได้จะต้องเป็นหมอคนละคนกับคนที่ตรวจนะครับ ถ้าเกิดแพทย์คนหนึ่งตรวจว่าผู้หญิงคนนี้มีอาการเครียดรุนแรง พิการทางสมองควรจะทำแท้ง โทษมีภาวะเครียดรุนแรงอย่างเช่นเป็นโรคซึมเศร้าที่แบบคิดแต่จะฆ่าตัวตายคิดแต่จะฆ่าตัวตายอะไรเงี้ยแพทย์คนหนึ่งบอกว่าเห็นควรให้ทำแท้งได้อย่างเช่นจิตแพทย์บอกว่า คงไม่ไหวละควรจะให้ทำแท้งได้และคนที่จะทำแท้งได้ต้องเป็นสูตินารีแพทย์ซึ่งเป็นคนละคนกับคนที่ตรวจ นะครับ ถ้าเกิด2คนนี้โอเคก็ทำแท้งได้เมื่อทำแท้งเสร็จแล้วต้องรีบแจ้งต่อแพทยสภา เพื่อแพทยสภาจะได้รับรองว่า นี่แหละเป็นการทำแท้งเพื่อสุขภาพของหญิงนั้นตามประมวลกฎหมายยามาตรา305ถ้าเป็นอย่างนี้ทำได้แพทย์ไม่มีความผิดตามมาตรา305ทีนี้แต่ในประเด็นคำถามนี้เขาไม่ได้ถามว่าแพทย์นะครับ เขาถามว่าพยาบาลต้องรับผิดทางอาญาหรือไม่ ทีนี้เราก็มาดูในนี้ ถามว่า พยาบาลได้รับมอบหมายให้ช่วยแพทย์ หลักง่ายๆเลยคือถ้าแพทย์ทำแล้วไม่มีความผิดคนช่วยทำก็ไม่มีความผิด นะครับเพราะฉะนั้น พยาบาลเนี่ยในคำถามนี้ดูให้ดีนะครับพยาบาลไม่ได้เป็นคนทำแท้งเอง แต่พยาบาลได้รับมอบหมายให้ช่วยแพทย์ แพทย์เนี่ย มีสิทธิ์ที่จะทำแท้งได้ตามที่อาจารย์บอกไปเมื่อกี้เมื่อแพทย์มีสิทธิ์ทำได้โดยถูกต้องตามกฎหมายคนที่ช่วยแพทย์ก็จึงไม่ต้องก็ไม่มีความผิดนะครับ เพราะฉะนั้น ถ้าถามว่า คำตอบที่ถูกก็คือไม่ผิดแต่คำว่าไม่ผิดเนี่ยถ้าตอบไม่ตรงคำถามก็คือ ต้องตอบ ตรงกับมาตรา305ก็ต้องตอบข้อ2คือไม่ผิดเพราะเกิดจากปัญหาสุขภาพจิตของหญิง นะครับซึ่งตรงนี้ตรงกับประกาศแพทยสภาปี 2548 ที่อาจารย์ได้บอกไปแล้วนะครับ ไม่เกี่ยวกับเรื่องผู้ป่วยยินยอมหรือไม่ยินยอมนะครับ ในมาตรา305ไม่ได้พูดถึงเรื่องการยินยอม นะครับพูดถึงเรื่องต้องรับผิดทางอาญาหรือไม่ เราก็ต้องวิเคราะห์ให้มันตรงกับองค์ประกอบของมาตรานั้นๆนะครับเพราะฉะนั้นถามว่าข้อ1ผิดไหม ถ้าตอบข้อ1มันก็เป็นคำตอบที่ถูกแต่มันไม่ตรงคำถาม แต่ข้อ2เนี่ยเป็นคำตอบที่ถูกและมันก็ตรงกับคำถามตรงกับองค์ประกอบของมาตรา305นะครับ พอเข้าใจนะครับนักศึกษาอาจจะต้องเปิดมาตรา305ประกอบไปด้วยนะครับ ต่อไปก็30นะครับ ข้อใดคือสิทธิและหน้าที่ของสมาชิกสามัญนะ เราก็มาดูครับ ถ้าดูนะครับข้อนี้จริงๆแล้ว เราเริ่มตัด ข้อที่ไม่ใช่ทิ้งดีกว่านะครับถ้าเราตัดข้อที่ไม่ใช่ทิ้งได้ทั้งหมดเราก็จะเหลือข้อหนึ่งที่ถูกนะครับ เช่นอาจารย์ให้ดู ข้อที่4นางศรีและเพื่อน50คนลงชื่อขอถอดถอนกรรมการสภาการพยาบาล จริงๆแล้วเนี่ยนะครับในมาตรา ถ้าจำไม่ผิดนะ สิทธิและหน้าที่ของสมาชิกสามัญเนี่ย ในมาตรา12 12 วงเล็บ2นะครับ คือสมาชิกสามัญเนี่ยมีสิทธิ์ที่จะ สอบถาม มีหนังสือสอบถามเกี่ยวกับกิจการของสภาการพยาบาลไปยังกรรมการสภาการพยาบาลได้ นะครับ มีสิทธิ์ที่จะสอบถามเกี่ยวกับกิจการของสภาการพยาบาลนะครับและก็ถ้าลงชื่อกัน50คนขึ้นไปเนี่ยสภาการพยาบาลต้องตอบ แต่การที่จะตอบ ต้องเป็นคำถามที่เกี่ยวกับกิจการของสภาการพยาบาล ในข้อที่4การลงชื่อขอถอดถอนกรรมการสภาการพยาบาลเนี่ย การถอดถอนกรรมการสภาการพยาบาลมันไม่ได้เกี่ยวกับกิจการของสภาการพยาบาล เพราะกรรมการสภาการพยาบาลเนี่ยเขามาโดยกฎหมาย นะมาทั้งมาจากการแต่งตั้งและมาจากการ เลือกตั้งนะครับมาจากการแต่งตั้งแล้วก็มาจากการเลือกตั้ง ในมาตรา 14 ก็ระบุไว้ชัด เพราะฉะนั้นมันไม่ได้เกี่ยวกับกิจการ นางสีและนางเพื่อน50คนเนี่ยเขามีสิทธิ์ตามมาตรา 12 วงเล็บ2เนี่ยก็คือต้องเป็นสิทธิ์ที่เกี่ยวกับกิจการของสภาการพยาบาลเช่น การบริหารงาน ว่าโปร่งใสไหม บริหารเงิน การใช้จ่ายงบประมาณเป็นยังไงการบริหารคนอย่างเช่นก็ เจ้าหน้าที่ หรือ คนอื่นก็ทำงานกันใครทุจริตอะไรอย่างเงี้ยเรามีหน้าที่อย่างเงี้ยเราสอบถามได้แต่ไปถอดถอนกรรมการเนี่ย มันไม่เกี่ยวกับกิจการเพราะกรรมการเนี่ย มันเข้ามาเป็นและก็ออกไปเนี่ยโดยผลของกฎหมายนะครับไม่มีตรงไหนเปิดโอกาสให้ถอดถอนได้นะครับ ต่อไปข้อที่3เพราะฉะนั้นข้อ4ไม่ใช่คำตอบที่ถูกนะครับข้อ3ครับ นางสามลงสมัครเป็นกรรมการสภาการพยาบาลในฐานะผู้แทนหน่วยงาน เราก็ต้องรู้นะครับในมาตรา 14 กรรมการสภาการพยาบาลที่มาในฐานะผู้แทนหน่วยงานเนี่ยมันไม่ต้องมีการเลือกตั้ง ไม่ต้องมีการสมัคร แล้วแต่ผู้บังคับบัญชาของหน่วยงานนั้นก็จะส่งใครเข้ามาเป็นผู้แทนหน่วยงาน แล้วก็ต้องมีคุณสมบัติตามมาตรา 18 นะครับคือเป็นพยาบาลวิชาชีพไม่เคยถูกพักใช้ไม่เคยถูกเพิกถอนใบอนุญาตและไม่เคยเป็นบุคคลล้มละลาย นะครับ เพราะฉะนั้น กรรมการสภาการพยาบาลที่มาโดยหน่วยงานเนี่ยเราเรียกว่ามาจากการแต่งตั้งครับไม่ใช่การมาจากการเลือกตั้งเมื่อมาจากการแต่งตั้งคุณไม่ต้องสมัครนะครับเขาเลือกเองถึงคุณอยากจะไปแต่ถ้าเขาไม่อยากให้เป็นก็ได้นะครับ ข้อ3จึงไม่ใช่ครับ ส่วนข้อ2ครับ นางสองลงสมัครรับเลือกตั้งเป็นเลขาธิการสภาการพยาบาล เราต้องเข้าใจนะครับ เลขาธิการสภาการพยาบาลเนี่ย เป็นตำแหน่งนะครับเป็นตำแหน่งในกรรมการนะครับเหมือนกับตำแหน่งนายกตำแหน่งอุปนายกตำแหน่งเหรัญญิกอะไรเงี้ยเพราะฉะนั้นตำแหน่งเนี้ยถ้าเราไปดูกฎหมายเนี่ย คนที่เลือกเลขาธิการสภาการพยาบาลคือนายกสภาการพยาบาล นายกเนี่ยเขาเป็นคนไปเลือกมาเองแต่ไม่ใช่เลือกตั้งนะครับไปเลือกหมายความว่าเขาจะเอาใครก็ได้ มาเป็นเลขาธิการสภาการพยาบาล เพียงแต่ว่าเมื่อเขาเลือกใครแล้วเนี่ยเขาจะต้องเอาชื่อของคนที่เขาเลือกเนี่ยไปเสนอกรรมการสภาการพยาบาลให้เห็นชอบอีกทีหนึ่ง นะครับเพราะฉะนั้น การที่ใครจะมาเป็นเลขาธิการสภาการพยาบาล คนคนนั้นไม่ต้องไปสมัครรับเลือกตั้งครับ ต้องอยู่ที่ว่านายกจะเลือกไหม แล้วพอนายกเลือกเสร็จ กรรมการก็จะเห็นชอบไหม ถ้าเกิดนายกเลือกคนนี้แล้วกรรมการเห็นชอบ คนนั้นก็มีสิทธิ์เป็นเลขาธิการสภาการพยาบาล นะครับ เพราะฉะนั้นข้อ 2 คือไม่ใช่คำตอบนะครับคำตอบที่ถูกก็คือข้อ 1 มันเป็นสิทธิครับ ข้อ 1 เป็นสิทธิ นางหนึ่งขอหนังสืออนุมัติเกี่ยวกับความรู้ความชำนาญเฉพาะทาง ถ้าเราไปอบรมแล้วเนี่ยนะครับ แล้วก็เป็นหลักสูตรที่สภาการพยาบาลรับรองเนี่ย เขาจะออก certificate ให้ ว่าเราเนี่ยมีความรู้ความชำนาญเฉพาะทางนะครับ บางทีก็ได้เก็บหน่วยด้วยนะครับ เป็นสิทธิ ส่วนหน้าที่เนี่ยหน้าที่ของสมาชิกสามัญก็คือต้อง ผดุงเกียรติศักดิ์ คือคล้ายๆว่ามีหน้าที่ต้องรักษาเกียรติยศภาพลักษณ์ชื่อเสียงของ วิชาชีพพยาบาลไอ้นั่นเป็นหน้าที่ นะครับ ส่วนข้อ 1 เป็นสิทธินะครับ โอเคนะครับ ก็ ใน อันนี้ก็ ขอจบไว้ในข้อ 30 นะครับ อย่าลืมนะครับ นักศึกษาสามารถไปดูประกอบทบทวนได้ ใน YouTube นะครับ ในช่องติวกฎหมาย พยาบาลนะครับ โดยดร.ติ๊กนะครับ แล้วก็อย่าลืมกดติดตามและก็กดกระดิ่งด้วยนะครับ แล้วก็บอกต่อๆเพื่อนๆกันไปด้วยนะครับ เจอกันใหม่นะครับในคลิปหน้า